ต้องบอกว่าผมเป็นครั้งแรกครับที่ผมคุยกับคนที่มีอายุมากขนาดนี้เพราะว่าปกติผมก็จะคุยกับคนที่รุ่นเดียวกันหรืออายุมากกว่าประมาณห้าปีหรือไม่เกินสิบปีหรือประมาณเนี้ยแต่อันนี้คือลุงคนนี้น่าจะมีอายุมากกว่าผมประมาณยี่สิบกว่าปีซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับผมก็เลยได้คุยกับลุงอย่างเงี้ยไปลุงก็เลยบอกว่า welcome มากแบบว่าชวนผมมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาไงก็เอาวะคือตอนนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าไปบ้านเขายังไงมันก็ต้องเสร็จอยู่แล้วสิ่งที่ต่างกันจากเด็กรุ่นเดียวกันเลยก็คือว่าความฟิตครับ <laughs> คือความฟิตมันจะค่อนข้างต่างกันครับเพราะว่าด้วยที่เนื้อหนังใช่ไหมครับเนื้อหนังของคนที่เขามีอายุมากกว่าครับมันก็จะมีความที่เขาเรียกว่าหย่อนกว่าเนาะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อากาศดีมากครับออกมาเดินเล่น แล้วก็วันนี้จะไปส่งการบ้านนะครับพอดีผมเรียนตัวหนึ่งอยู่แล้วก็การบ้านเยอะมาก ก็เลยเดินถือโอกาสมา เอ่อ เดินเล่นด้วยตากแดดด้วยแล้วก็ส่งการบ้านไปด้วย เดี๋ยวไงวันนี้ผมจะไปเนี่ยนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะแล้วก็ จะมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนที่เคยทำนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันเนาะโอเค มาถึงแล้วส่งส่งส่ง ส่งก่อนแป๊บนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอ้โห วันนี้ครับคือเอาวิชาไปส่งทั้งหมดห้าวิชาใช่ป่ะ แล้วทางโรงเรียนก็ตีกลับวิชาที่ผมเคยส่งไปแล้วมาอีกให้ผมห้าวิชา ดังนั้นคือ ผมหอบกลับไปตอนแรกกะว่า จะมาเดินเล่นแบบตัวปลิวเนาะกลายว่าได้หอบอีกห้าวิชามาด้วยแล้วก็หนักเหมือนเดิมครับ ลูกงี้คือไปส่งตอนที่จะกลับบ้านดีกว่า <laughs> อุตส่าห์คิดว่าจะสบายๆแล้วไม่สบายเลย นี่เดี๋ยวจะเดินมา นั่งเล่นอีก park หนึ่งครับเพราะว่าผมว่า park ฝั่งนี้สงบดี อีกไอ้ park ที่ผมเคยไปนั่งตรงนั้นมันค่อนข้างคนเยอะ ตรงนี้คนจะน้อยหน่อย อ่ะ ได้ที่นั่งแล้วครับทุกคน เป็นที่นั่งที่อยู่ใน park เล็กๆที่ผมชอบมานั่งอีกที่หนึ่งนะ คือตรงนี้เป็น park เล็กที่ไม่ค่อยมีคนอ่ะนะผมก็เลยรู้สึกว่าที่นี่มันเหมาะกับการมานั่งเล่นหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจครับส่วน park ที่ผมไปนั่งประจำที่ถ่ายมาให้ดูก็อันนั้นคนจะเยอะหน่อยครับแต่ก็ใกล้บ้านก็เลยมีโอกาสได้ไปบ่อยมากกว่าใช่ไหม แต่ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาอากาศดีๆก็จะชอบมา park นี้เหมือนกันนะครับ โอเควันนี้ผมก็เอานี่แหละครับมาทำธุระเหมือนเดิมเอาพวก การบ้านนะครับที่ทางโรงเรียนเขาได้สั่งให้ทำไปส่งครับผมก็เลยเอามาส่งห้าวิชาแล้วก็หอบกลับอีกห้าวิชา ครับทำไมผมต้องเรียนหลายๆอย่างใช่ไหมเพราะว่าต้องบอกว่าครับคนที่จะทำงานอยู่บ้านนี้นะครับ ต้องมีใบ cert ครับใบ cert ถ้าพูดภาษาไทยก็คือเหมือนใบประกอบวิชาชีพอะครับอย่างน้อยคุณต้องไปเรียนเอาใบประกอบวิชาชีพมาก่อนก่อนที่คุณจะทำงานหนึ่งอาชีพครับแม้กระทั่งว่าคุณเป็น construct หรือว่าคนที่เขาเป็นก่อสร้างครับคนงานก่อสร้างที่นี่ไม่ใช่ว่าใครอยากทำแล้วก็สามารถเดินไปทำได้เลยครับ คนทำงานก่อสร้างก็ต้องไปเรียนจบก่อสร้างก่อนต้องมีใบก่อสร้างก่อน คนที่จะสามารถขับรถยกขับรถ truck อะไรได้ก็ต้องไปเรียนก่อนเหมือนกันครับเหมือนผมเองตอนนี้ผมก็มาเรียนทางด้านเกี่ยวกับ ดูแลคนป่วยอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าผมมองว่าเพราะว่าตอนนี้ด้วยที่ผมได้เข้าไปทำงานในโรงพยาบาลใช่ไหมเผื่อมีโอกาสที่จะต้องต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้หรือในอาชีพหรือว่าในสายงานที่มันใกล้เคียงกัน แล้วมันสบายกว่าได้เงินเยอะกว่าอะไรเงี้ยผมก็จะสามารถทำได้ในอนาคตดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะเรียนสายทางด้านดูแลผู้ป่วยดูแลคนแก่สูงอายุคนพิการอะไรประมาณนี้ครับเพื่อที่จะต่อยอดได้ในอนาคตเนาะ ถามว่าเรียนยากไหมก็ยากอยู่ครับเพราะว่า หลักสูตรก็คล้ายๆกับพยาบาลเลยครับก็คือต้องเรียนพวกอนาโตมีบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ทั่วไปเกี่ยวกับดูแลคนไข้ยังไงอะไรเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้ลึกถึงขั้นพยาบาลที่ว่าต้องรู้จักยาจ่ายยาตรงนั้นตรงนี้นั้นพยาบาลก็อาจจะต้องเรียนแต่สำหรับพวกผมก็จะเรียนแบบเป็นเบสิกมากกว่าอะไรประมาณนี้เนาะนั่นแหละครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องนี้ก็สามารถ inbox มาถามผมส่วนตัวได้นะเพราะว่าถ้าผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปตรงนี้เลยมันอาจจะยาวเกินไปแล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าหลายคนเข้ามาในช่องผมก็อาจจะอยากมาดูแบบว่าคลิปสนุกๆฮาๆอะไรประมาณนี้หรือว่าซนๆอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะดูเป็นทางการเกินไปใช่ไหม ครับเพื่อนๆอันนี้ผมจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกทีเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเพื่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเลี้ยงกาแฟผมก็สามารถทำได้โดยการกด Super Thanks หรือว่าจะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรื่องเป็นยังไงผมจะไปเล่าให้ฟังเลยกันเพื่อนๆครับยังจำได้ไหมตอนที่แบบผมเลิกกับพี่อั๋นหรือว่าแฟนที่ตอนมาอยู่ประเทศนี้ครับคือเลิกกันแล้วตอนนั้นคือผมก็เคว้งอะครับเพราะว่าด้วยที่มันกระทันหันเกินไปเหมือนอยู่ดีก็โดนเขาแบบไล่ออกจากบ้านนะครับจะเรียกว่าไล่ก็ได้ว่าคือผมย้ายออกวันนั้นเพราะว่าเขาโยนข้าวของผมมาข้างนอกเขาอาจจะแบบทนกับผมไม่ได้ขนาดที่แบบ โยนข้าวของผมออกมาข้างนอกเออนี่ไม่อยากเล่าถึงมันผ่านไปแล้วเนาะแล้วทีนี้เออ ผมก็เลยต้องไป หาที่อยู่ใหม่อย่างกระทันหันครับซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าเงินก็ไม่ค่อยจะมีด้วยเพราะว่าเหมือนเราอยู่ที่นี่ตอนนั้นก็ต้องเรียนไปด้วยอะไรด้วยคือก็ทำงานใช้เดือนชนเดือนนะครับเพราะว่าต้องส่งบ้านด้วยค่าเรียนค่าอะไรแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่นี่ด้วย ทีนี้การที่เราจะไปหาบ้านใหม่ใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีใช้เงินค่อนข้างเยอะ เพราะว่าต้องมีเงินค่ามัดจำหนึ่งเดือน แล้วก็มีค่าเข้าล่วงหน้าอะไรอีกครับ คือมันอาจจะใช้เงินประมาณ สามพัน สี่พัน เหรียญ ซึ่งก็เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนั้นนะครับผมเองนอกจากจะต้องคิดหาไป พึ่งพานะครับกับคนที่รู้จักอยู่ตอนนั้น ผมเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองในการที่จะทำยังไงก็แล้วแต่ต้องเอาตัวรอดให้ได้ตอนนั้นอะไรเงี้ย ผมเองก็เล่นแอปครับ เล่นแอปเหมือนที่คนไทยเขาเล่นกันตอนนั้น ตอนนั้นผมจำไม่ได้เป็นแอปอะไรน่าจะ Tinder หรืออะไรประมาณนี้ Grindr คิดว่าเป็น Grindr อะไรประมาณนี้ครับ เออ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว คือเล่นไปมันก็จะมีพวกชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นคนเอเชียที่อยู่ที่ออสเตรเลียใช่ไหมครับ ผมก็ส่วนมากผมจะเป็นคนที่ชอบคุยกับคนเอเชียมากกว่า ไม่รู้แบบรู้สึกถูกโฉลกถูกชะตากับคนเอเชียอะไรเงี้ย ถามว่าฝรั่งก็มีคุยบ้างนะครับ แต่สุดท้ายที่ผมจะต้องเลือก ผมก็เลือกคนเอเชียอยู่ดีอะไรเงี้ย และตอนนั้นเองผมก็คุยกับหลายคนครับ เพื่อที่หาโอกาสว่าคือตอนนั้นเผื่อแบบว่ามีใครสามารถแบบว่าให้เป็นที่พักพิงผมได้ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีบ้านนะครับ ผมก็จะคุยๆแบบว่าคุยเผื่อๆไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเจอกับคุณลุงคนหนึ่งครับ <laughs> ที่เป็นคนเวียดนามครับ แต่ผมมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นคนเวียดนามเชื้อสายจีนครับ คือหน้าเขาจะออกไปทางจีนค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าเขาเกิดที่ประเทศเวียดนาม เขาก็เลยเป็นคนเวียดนามเชื้อสายจีนครับ แล้วก็เขาได้ย้ายมาอยู่ออสเตรเลียตั้งแต่สมัยสงครามโลกของเวียดนามนะครับ ก็คือประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเลยใช่ไหม เขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่จนเขาภาษาอังกฤษก็คือคล่องเหมือนคนที่นี่ไปแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาก็ตอนนั้นที่ผมเจอเขาอย่างเงี้ยครับ เราก็คุยกันนะครับ คือก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะอะไรกับลุงคนนี้นะ เพราะว่าเราก็คือคุยหลายคนนะครับตอนนั้น แต่ด้วยคุณลุงคนนี้ครับ เขาอาจจะชอบคนไทยด้วยอยู่แล้วหรือเปล่า ว่าพอบอกว่าผมเป็นคนไทย เหมือนเราก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น เขาก็คุยกับเราแบบ friendly ครับ คือมีอะไรก็คือถามไถ่ตลอดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกมีความพิเศษกับลุงคนนี้มากกว่าคนอื่นมากขึ้นครับ ไม่ใช่ว่าเพราะว่ารักเขาหรืออะไรครับ แต่เป็นเพราะว่าเขาเหมือนใส่ใจเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนอื่นอาจจะถามคำตอบคำ แต่ของเขาคือถามไปหนึ่งตอบห้าเลย <laughs> แล้วก็เหมือนมีการ follow up follow เราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกแบบประทับใจกับลุงคนนี้มากกว่า เราก็คุยกับเขาไปเรื่อย ต้องบอกว่าผมเป็นครั้งแรกครับที่ผมคุยกับคนที่มีอายุมากขนาดนี้ เพราะว่าปกติผมก็จะคุยกับคนที่รุ่นเดียวกันหรืออายุมากกว่าประมาณห้าปีหรือไม่เกินสิบปีหรือประมาณเนี้ยครับ ส่วนมากก็อยู่ราวๆประมาณห้าปีอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือลุงคนนี้น่าจะมีอายุมากกว่าผม ถ้าตอนนั้นผมอายุประมาณช่วงสามสิบใช่ไหมครับ ลุงเขาน่าจะราวๆห้าสิบต้นๆครับ ก็น่าจะอายุมากกว่าผมประมาณยี่สิบกว่าปี ซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับ สามารถเป็นพ่อของเราก็ว่าได้เลย <laughs> ดังนั้นผมก็เลยเรียกเขาว่าลุงครับ และช่วงนั้นเองครับหลังจากที่ผมได้คุยกับลุงไปสักระยะครับ น่าจะประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ คือเหมือนจะไม่นานนะครับ แต่ด้วยตอนนั้นผมไม่มีใครใช่ไหมแล้วแบบลุงก็คือคุยกับผมตลอดคือแบบถามคำตอบห้าอะไรเงี้ยมันเหมือนทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น แล้วก็คือผมก็รู้สึกดีกับลุงมากขึ้นนะครับ จนวันหนึ่งครับที่ผมนะครับต้องหาที่อยู่ใหม่แล้ว แต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงแกประหว่างรองานแล้วก็รอที่อยู่ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยได้คุยกับลุงอย่างเงี้ยไปลุงก็เลยบอกว่า welcome มากแบบว่าชวนผมมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาไงก็เอาวะคือตอนนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าไปบ้านเขายังไงมันก็ต้องเสร็จอยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่คนเราคุยกันแบบเปิดตัวกันแบบลักษณะเหมือนชู้สาวใช่ไหมครับถ้าจะอยู่บ้านเดียวกันไม่มีอะไรกัน อันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องยากเออถ้าเป็นเพื่อนหรือว่าคิดกันเป็นแบบพี่น้องหรือลุงแต่แรกมันอาจจะไม่ใช่ใช่ไหมแต่นี่คือเขาน่าจะรู้สึกแบบแบบนั้นกับเราตั้งแต่แรกดังนั้น ผมก็เลยเตรียมใจเราว่าเออแต่ถ้าไปบ้านลุงอ่ะเราต้องดูแน่ๆนะอะไรประมาณนี้ <laughs> ครับจนวันที่ต้องไปอยู่กับลุงมันก็มาถึงจริงๆ แล้วตอนนั้นผมก็พร้อมเต็มที่แล้วล่ะไม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดก็คือต้องให้มันเกิดแล้วตอนนั้นเพราะว่าคืออย่างน้อยเราก็รู้ว่าลุงคงไม่สามารถทำร้ายอะไรเราได้หรอกเพราะว่าที่อายุเขามากแล้ว แต่ลุงเขาเป็นคนดูดีนะครับ ด้วยที่เขาเป็นคนจีนใช่ไหมเขาก็จะแบบผิวพรรณดี คือผิวขาวหน้าตาดีจมูกโด่งอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนตัวเล็กหน่อยครับประมาณร้อยหกสิบห้าประมาณเนี้ยครับแล้วเขาเองก็เป็นคนดูสันทัดหุ่นดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเอ้ยแกก็ดูสะอาดสะอ้านดีก็คงไม่เสียหายอะไรที่ถ้าจะคือถ้าไปนอนกับแกแล้วมีอะไรกันอะไร <laughs> ก็คิดอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ตัดสินใจไปอยู่กับแกครับ วันนั้นครับพอไปถึงครับ แกมารับที่สถานีรถไฟ แล้วก็พาผมเดินไปที่อพาร์ตเมนต์ของแก คือลุงแกไม่มีรถเพราะว่าเอาจริงๆ คือคนบ้านเนี่ยครับเขาจะใช้เป็น transport ก็คือเป็นรถบัสรถไฟเป็นหลักครับ เพราะว่าด้วยที่มันสะดวกสบายครับ การใช้รถนี่ที่นี่เป็นปัญหาหลักเลยครับ เพราะว่าไปที่ไหนก็คือเอาไปจอดที่ไหนก็คือต้องจ่ายตังค์ที่นั่นครับ ที่นี่ไม่ค่อยจอดฟรีนะครับ โดยเฉพาะในเขตเมือง ก็คือไปจอดที่ไหนต้องคิดเป็นชั่วโมงครับ ชั่วโมงละสามดอลห้าดอลสิบดอลก็แล้วแต่สถานที่ครับ ดังนั้นการที่ใช้รถสาธารณะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือรถบัสก็จะดีที่สุดครับ ดังนั้นบางคนที่นี่เขาก็เลี่ยงที่จะไม่ใช้รถส่วนตัวครับ ก็จะใช้เป็นรถสาธารณะมากกว่าเนาะ และลุงเองก็มารับผมครับที่สถานีรถไฟ ตอนนั้นเห็นลุงครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับ ถึงเราจะเคยเปิดกล้องหรือว่าเคยเจอกันอยู่ในโปรไฟล์แล้วก็แล้วแต่แต่คือพอเห็นตัวจริงเนี่ยมันก็ตื่นเต้นอยู่ดี แล้วลุงเองก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันครับ แล้วลุงก็กล่าวทักทายผมด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เดินเข้ามาแบบแตะไหล่โอบไหล่เอ้ย welcome นะอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวฉันจะพา you เดินไปที่อพาร์ตเมนต์ของฉันนะอะไรเงี้ย ผมก็ด้วยความที่แบบตอนนั้นมันก็เป็นช่วงเที่ยงครับ ก็แบบพูดแซวๆไปไกลหรือเปล่ามันร้อนนะเนี่ยอะไรเงี้ย ที่จริงก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าคือตอนนั้นที่แบบว่ามันก็เขินๆนะเนาะ แกบอกไม่ไกลเนี่ยเดินไปประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว แล้วแกก็พาผมเดินไปจริง แล้วมันก็ไม่ไกลจริงครับ ประมาณห้านาทีเหมือนที่แกบอกแหละ มันก็ถึงเป็นอพาร์ตเมนต์ไม่ได้ใหม่แล้วก็ไม่ได้เก่ามากครับ พอขึ้นไปอพาร์ตเมนต์นั้นก็แกก็อยู่คนเดียวครับ ในห้องนั้นทำไมถึงบอกว่าแกอยู่คนเดียวเพราะว่าผมก็พยายามสังเกตครับจากรองเท้าหรือว่าจากรูปภาพที่อยู่ตามผนังหรือว่าตามโต๊ะตามตู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนมากก็จะเป็นรูปแกหรือเป็นพวกรูปศิลปะทั่วไปครับผมครับหลังจากนั้นนะครับพอนี่แกพอไปถึงใช่ไหมแกก็ทำกับข้าวกับข้าวให้ผมกินอย่างเงี้ยแกก็ต้อนรับอย่างดีนะแกก็ทำอาหารเวียดนามอาหารจีนให้กินนะตอนนั้นคือด้วยบอกว่าอาหารจีนอาหารเวียดนามเราก็ไม่รู้สึกผิดแปลกอะไรแล้วใช่ไหมเพราะว่าคนไทยเองผมก็เชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยคุ้นชินกับอาหารพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าในบ้านเราก็ค่อนข้างมีเยอะใช่ไหม ก็ระหว่างที่กินอาหารกับแกก็นั่งคุยกับแกไปแล้วก็กินไปใช่ไหมครับผมแกเองก็เป็นคนที่น่ารัก friendly ดีแล้วพอกินกับข้าวเสร็จใช่ไหมผมก็เลยมองไปเห็นว่าที่ไอ้ในบ้านแกครับมันมีเหมือนแบบอ่าเป็นกระสอบมวยครับเขาเรียกว่ากระสอบซ้อมมวยเป็นกระสอบทรายครับแต่มันไม่ใช่ทรายนะมันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนหนังนะครับเป็น เป็นเหมือนหนังเป็นแท่งนะครับผมแต่เราก็มองออกว่าเป็นที่ซ้อมมวยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมองไปมีกระบองมีดาบอะไรที่อยู่ข้างฝาผนังครับผมก็เลยถามว่าเอ้ยเนี่ยอะไรอยู่ทำอะไรเนี่ยอยู่เป็นนักมวยเหรออะไรก็ก็แบบพูดติดตลกไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วแกก็แบบหัวเราะขึ้นมาแกบอกโอ้ไม่ใช่นักมวยก็แบบ kind of อะไรเงี้ย kind of ก็ประมาณว่าก็เป็นอะไรประมาณนั้นแหละแต่ว่าฉันแบบฝึกแบบมวยเส้าหลินอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความเขาเป็นคนจีนเขาอาจจะแบบชอบทางด้านแบบวิทยายุทธแบบกังฟูเส้าหลินอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เฮ้ย you จะลองไหมฉันจะโชว์ให้ you ดูอะไรเงี้ยบอกว่าผมทำไม่เป็นอะไรเงี้ยถ้ามวยไทยอ่ะพอได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นแบบกังฟูจะไม่เคยฝึกอะไรเงี้ยก็บอกแกไปแกก็พาผมทำนะแกก็แบบทำท่าชักแล้วถ่างขาออกแล้วก็ชกแล้วก็เตะไปที่กระสอบตรงนั้นตรงนี้คือพยายามสอนผมทำครับหลังจากนั้นแกก็เอามีดเอาดาบเอากระบองครับมาควงโชว์ให้ผมดูถือว่าเขาเก่งครับคือเขาสามารถมีความรู้ความสามารถทางด้านนี้อันนี้ยอมรับว่าเขาน่าจะฝึกมาค่อนข้างนานแล้วเพราะว่าดูจากท่าทางเขาก็ดูชำนิชำนาญในการใช้ท่าหรือว่าการโชว์แบบการแสดงที่เขาทำให้ผมดูครับ ครับผมแล้ววันนั้นเองก็ผ่านไปด้วยความสนุกสนานครับพอลุงเองหลังจากนั้นลุงก็พาผมเดินเล่นเมืองใช่ไหมตอนคืนลุงก็ทำกับข้าวให้ผมกินเหมือนเดิม แล้วท่านนะครับพอถึงกลางคืนทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้น <laughs> แน่นอนครับว่ามันอาจจะเป็นจุดที่ลุงอาจจะรอคอยอยู่หรือเปล่าที่จะต้องได้มีอะไรแบบนี้อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ที่แน่คือผมทำใจมาแล้วว่ายังไงมันก็ต้องเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้เพราะว่าผมก็รู้อยู่แล้วว่าถ้ามาอยู่กับเขายังไงเขาก็ต้องคาดหวังที่จะมีอะไรกับเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ และนั่นแหละครับหลังจากที่ลุงกับผมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยคือตอนนั้นลุงเป็นคนอาบก่อนเนาะพอลุงอาบเสร็จผมก็ไปอาบต่อ ตอนที่เดินออกมาจากห้องน้ำครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือลุงนอนรอที่ <laughs> ลุงก็คือนอนรอบนเตียงแล้วแต่คือก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าถ่างขารอหรืออะไรครับก็คือลุงก็นอนรอครับในท่าที่ธรรมดาก็เหมือนแบบอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ถอดเสื้อใส่แค่บ็อกเซอร์อะไรเงี้ย แล้วผมก็เดินเข้ามายูแบบ Are you okay ลุงก็ถามเงี้ยผมก็ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นนะครับพอผมไปนั่งอยู่ใกล้ๆลุงก็เหมือนจะไม่ได้พูดอะไรครับก็คือแบบเหมือนรู้กันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต้องทำอะไรลุงก็ดึงแขนผมเข้ามาแล้วก็โอบผมเข้ามาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มจากการจูบแล้วก็สไลด์แบบคือเป็นงานนะครับด้วยที่เขาอายุห้าสิบกว่าใช่ไหมส่วนเราเองก็ใช่ว่าจะไม่เป็นงานใช่ไหมครับเราก็รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อใช่หลังจากนั้นนะครับคือหลังจากที่เราเร้าหรือเร้าลมกันไปสักพักครับลุงก็รู้ตำแหน่งและหน้าที่ว่าลุงต้องทำอะไรลุงก็นอนอยู่ข้างล่างทันทีครับผมก็ข้างบนใช่ไหม แต่นั่นแหละครับมันเป็นอะไรครั้งแรกที่ผมจะได้มีอะไรกับคนที่มีอายุรุ่นพ่อนะครับคือต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาอายุสามสิบก็ยังไม่เคยครับแล้วตอนนั้นเองก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นแต่โชคดีหน่อยที่ลุงเป็นคนสะอาดสะอ้านครับแล้วก็ผิวพรรณดีด้วยอะไรเงี้ย อันดับแรกครับที่ผมสัมผัสได้ว่าคือตอนที่ผมมีอะไรกับลุงตอนแรกคือสิ่งที่ต่างกันจากเด็กรุ่นเดียวกันเลยก็คือว่าความฟิตครับ <laughs> คือความฟิตมันจะค่อนข้างต่างกันครับเพราะว่าด้วยที่เนื้อหนังใช่ไหมครับเนื้อหนังของคนที่เขามีอายุมากกว่าครับมันก็จะมีความที่เขาเรียกว่าหย่อนกว่าเนาะเออนั่นแหละไม่ใช่ว่าของลุงมันอาจจะยานหรือหลวมนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะเนื้อหนังของคนที่มีอายุมันจะหย่อนแล้วมันก็เลยทำให้ทุกส่วนในร่างกายมันหย่อนยานไปด้วยครับอันนี้ผมก็เข้าใจได้แต่ระหว่างนั้นเองครับลุงก็เหมือนประทับใจมากครับลุงร้องคือเสียงดังมากคือผมเนี่ยจนกลัวว่า ห้องข้างครับจะได้ยินเสียงผมก็เลยบอกลุงว่าเบาๆหน่อยเราก็เอามือเหมือนไปป้องปากแกแบบประคองแกแบบอย่าให้ร้อง <laughs> ไอเราเพราะว่าแบบตรงนั้นมันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีห้องติดๆกันใช่ไหมผมก็กลัวว่าคนอื่นเขาจะได้ยินไม่ใช่ว่ามันจะอะไรนะคือผมก็อายเผื่อเดินไปข้างนอกอะไรเงี้ย <laughs> และนั่นแหละครับแล้ววันนั้นคือลุงก็บอกโอ้แบบเหมือนมีความสุขมากแล้วผมเองก็โอเคค่อนข้างที่จะ happy ending กับวันนั้นครับและนั่นแหละผมก็ได้อาศัยอยู่กับลุงประมาณ สามสี่ วันจนลุงนะครับได้เอากุญแจห้องอพาร์ตเมนต์นะครับเอาไว้ให้กับผมชุดหนึ่งว่าโอเค you จะมาตอนไหนก็ได้นะจะไม่ว่าคือฉันอนุญาตให้ you มาใช้ห้องฉันได้เลยหมายถึงว่าถ้าเขาเวลาเขาไปทำงานเขาไม่อยู่บ้านผมก็สามารถมาใช้ได้เลยอย่างเงี้ยแต่ด้วยที่ผมถึงกำหนดงานที่นัดว่าต้องไปแล้วครับผมก็เลยต้องย้ายออกจากลุงตอนที่ได้อยู่กับลุงประมาณสี่วันนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้ไปอยู่ในที่ที่ค่อนข้างไกลมากจากบ้านลุงประมาณสามชั่วโมงครับเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอกันแล้วด้วยที่มันไกลใช่ไหมครับแล้วการติดต่อก็ตอนนั้นก็มีแต่โทรศัพท์เราก็โทรหากันบ้างเทคหากันบ้างวิดีโอคอลบ้างครับผมแล้วก็เหมือนลุงเองเขาเข้าใจครับเขาก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยที่เขาห้าสิบกว่าแล้วใช่ไหมเขาก็มองว่าเออโอเคแค่เด็กมันอาจจะมาพึ่งพาอาศัยมาพักพิงเพียงแค่ชั่วคราวเขาก็น่าจะรู้ครับผมซึ่งผมเองตอนนั้นผมก็รู้สึกดีกับลุงนะที่ลุงเข้าใจครับผมเพราะว่า คือเราไม่ถึงขั้นกับรักลุงอะครับแต่เรารู้สึกดีกับลุงมากกว่าคือตอนนั้นต้องพูดจริงอะครับว่าโอเคผมไปพักพิงอาศัยกับลุงจริงเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีที่พักแต่พอได้อยู่กับลุงแล้วได้สัมผัสกับลุงแล้วผมก็รู้สึกดีกับลุงครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ ยังรู้สึกดีกับลุงนะครับหมายถึงว่าเราไม่ได้รู้สึกรักว่าแบบเป็นแบบรักใคร่ที่จะไปอย่างนั้นนะครับแต่เรารู้สึกดีเหมือนเขาเป็น ผู้ใหญ่เหมือนเขาเป็นผู้อุปถัมภ์เราคนหนึ่งอะครับผมเขาเป็นคนจิตใจที่มีเมตตาน่ารักอะไรเงี้ยเราทุกครั้งที่รู้สึกถึงเขาเราก็จะรู้สึกถึงอะไรประมาณนั้นตลอดเลยดังนั้นความสัมพันธ์นะครับมันก็เป็นแบบนี้ครับบางทีมันไม่ใช่แค่รสของพิศวาสหรือว่าความรักใคร่ที่อยากมีอะไรกันนะครับบางทีมันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นซึ่งผมก็รู้สึกกับลุงอย่างนั้นเช่นเดียวกันและผมก็ดีใจมากที่ลุงนะครับเข้าใจผมที่ผมเลือกทางเดินของผมแบบนี้เหมือนกันนะครับ และนั่นนะครับก็เป็นเรื่องของผมระหว่างลุงคนเวียดนามจีนนะครับที่อยู่ประเทศออสเตรเลียเพื่อนๆคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้จากด้านล่างนี้เลยนะครับผมส่วนคนไหนนะครับที่มีเรื่องซนๆหรือเรื่องประสบการณ์ความรักของเพศที่สามแบบนี้อยากจะเล่าให้ผมฟังก็สามารถส่งมาผ่านอีเมลตรงนี้หรือ ไอ จี ที่ผมขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับผมและถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อีกก็สามารถกดได้จากคลิปด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผมส่วนผมเองนะครับเชนช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย